ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงกำลังขึ้นถึงเวลาเอาคืน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบ นะปราบประหารศัตรูหมู่มารคนที่คอยกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนะตอนที่เราดวงไม่ดี ปัญหาต่างๆก็เข้ามารุมเรา มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับผมแต่ตอนเวลาที่เราดวงดีแล้วอะนะครับผมเราก็เอาคืน นะครับผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบ เขาเรียกว่าปราบประหารประหารประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียน นะครับดวงชะตานี้บ่งบอกถึงปัญหาต่างๆเข้ามาที่รุมเร้าก็คือเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายการค้าเจริญรุ่งเรืองนับตกตำแหน่งที่ดีทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความเยี่ยมชื่นหัวใจพองโตท้องฟ้าสีคราม รับดวงดวงชะตานี้ถึงเวลาแล้วนะครับผมจะได้พลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มรับเงินทองกำลังจะเข้ามาไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา รับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเหมือนดังเทพเทวดาโดนดลบันดาลโดนจิตโดนใจการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็แปลว่าเหรียญทองจังหวะดีๆกำลังจะเข้ามา ดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยไปด้วยจิตใจของคุณเป็นยังไงครับ ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะผมเอาจริงเอาจังพอตัวจิตใจห้าวหาญดังหญิง เปรียบเสมือนการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาศัตรูศัตรูของท่านจะโดนมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะผมมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแต่ใครจะมานั่งทำแบบนั้นล่ะ นะผมจิตใจผู้อ่อนโยนมันบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ คุณควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นกับเรื่องราวต่างๆข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยว เจ็บไปแล้วก็ไม่เจ็บซ้ำสองเราจะไปล้างแค้นคืนไม่เอาเพราะว่าปัญหาต่างๆมันได้ผ่านพ้นไปหมดไปสิ้นแล้วการที่ท่านจิตใจอ่อนโยนส่งมอบด้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะบังเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นเราไม่ทำนะ นะผมสิ่งที่คนอื่นกระทำกับเราเราก็แล้วแต่ท่านครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าดวงชะตามิอันควรที่จะต้องทำ ข้าพเจ้าไม่ขอทำข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวข้าพเจ้าใครจะเป็นยังไงก็ช่างข้าพเจ้าขอตั้งมั่นสร้างแต่คุณงามความดีและมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ถือเป็นใช้ได้ การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านจะบังเกิดนับชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จิตใจที่อ่อนโยนจะมีเกณฑ์ชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มีจิตใจที่อ่อนโยนด้วยบุญกุศลวาสนานับจิตใจที่นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย บอกได้เลยว่าดวงชะตานี้ไม่แพ้ใคร นะผมนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ กดไลค์หมอซันด้วยนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้หมอซันเนาะกดไลค์หมอซันเนาะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ